ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเว้าถึงขี้วัวครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือขี้วัว บางท่านอาจจะมองว่าขี้วัวหรือมูลสัตว์ที่เฮาเห็นอยู่ในคอกอะ ที่เฮาเอาออกมาจากคอกงัวครับ พี่น้องก็ว่ามูลค่า บางคนไม่เห็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ บางคนก็เอาไปใส่ต้นไม้ต้นไรเลยครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเว้าถึงว่าขี้งัว เฮาเฮ็ดจั่งใดถึงจะมีมูลค่า หรือว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเวลาเฮาไปใช้งานครับ มื้อนี้เฮามาเว้าถึงขี้งัว เว้าง่ายๆก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่เกิดจากมูลสัตว์เนาะครับ ที่มีธาตุอาหารไนโตรเจน โพแทสเซียมครับ แล้วก็ฟอสฟอรัส ก็อาจผมเว้าผิดไปก็ขออภัยครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งขี้งัวครับ เป็นหยังคือมาเบิ่งขี้งัวที่ได้ออกจากคอกงัวของผมอยู่นี่ครับ นี่ครับ คอกงัวที่พี่น้องเห็นนี่ครับ ปกตินี่คอกงัวเฮา งัวขี้แล้วมันก็จะกองอยู่หั่นเนาะครับ มันก็เลยบ่สร้างมูลค่าให้ตัวเองของมัน เฮาก็เลยนำขี้งัวที่ได้จากแต่ละมื้อเนี่ยครับ เอาออกจากคอกงัวเนี่ย ตัวนี้ก็คือขี้เปียกๆอยู่ครับ นี่ขี้เปียกๆครับ ขี้งัวเปียกๆ ที่พี่น้องเห็นนี่ครับ ตอนนี้ผมเอาออกมาตากแดดในบริเวณลานปูนครับ ข้างคอกงัว เฮ็ดไว้สำหรับตากแดดครับ เป็นหยังคือใช้ลานปูน เป็นหยังคือบ่ใช้ดิน ยอมลงทุนครับ เฮ็ดลานปูนตากแดด หนึ่ง ปูนถืกแดดก็เจอ ถืกความร้อน เฮ็ดให้ขี้งัวแห้งไวครับ แล้วก็ธาตุอาหารที่เพิ่นอยู่นำขี้งัวนี่ มันบ่ได้ซึมลงดินครับ แล้วก็เวลากวาด กวาดง่าย เก็บง่ายครับ มื้อนี้เฮานำขี้งัวมาตากแดด ตากได้สองแดดครับ อยู่นี่ตากได้สองแดด เฮ็ดให้ขี้งัวเพิ่นแห้ง ขี้งัวเพิ่นแห้งแล้ว เวลาเฮาสิไปหมักครับ เวลาเฮาสิไปหมักนั่น เฮาเอาไปกองไว้เลยก็ได้ครับ เอาไปกองไว้ ผสมแกลบ ผสมสูตรตามสูตรของเฮาล่ะครับ เฮาไปเฮ็ดปุ๋ย แต่ว่าเฮาสร้างมูลค่าของเพิ่น นอกจากเฮาสิเฮ็ดปุ๋ยใส่ต้นไม้แล้วครับ เฮาก็มาตากแดดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นนี่ครับ ตากแดดจั่งซี้ล่ะ ผมตากแดดอยู่นี่ ผมบ่พอขายครับ ขี้งัวผม เพราะว่าเป็นหยังครับ ขี้งัวผมนี่บ่มีแกลบผสมครับ มีแต่ขี้งัวล้วนๆ เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไปใส่หญ้า ไปใส่ต้นไม้ ยอดสั่งจองเข้ามาหลายครับ นี่แหละครับก็คือผลผลิตอีกชนิดหนึ่งที่พี่น้องอาจจะมองข้าม เกษตรกรที่เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ อาจจะมองข้าม เป็นหยังเฮาคือบ่เอามาตากแดดให้มันแห้ง แล้วก็ขาย หรือว่ากรอกใส่กระสอบขายครับ เห็นชาวบ้านเกษตรกรเฮานี่เลี้ยงงัวส่วนมากครับ ส่วนมากจะปล่อยไว้ในคอกเลย เฮ็ดให้คอกเพิ่นจื้น เฮ็ดให้สุขภาพงัวบ่ดีครับ งัวยืนอยู่ในบริเวณขี้ของเพิ่นที่กองหลายๆ มันก็เกิดแก๊สขึ้นมา เกิดความร้อนขึ้นมา เฮ็ดให้งัวจ่อย เฮ็ดให้งัวบ่ได้นอนครับ นี่แหละครับ เฮาก็ต้องทำความสะอาดคอกครับ โดยการทำความสะอาดก็คือเก็บขี้งัว เก็บเศษฟางเศษอิหยังนี่แหละครับ ออกจากคอกก็มาตาก มาเพิ่มผลผลิตของเฮาที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ครับ นี่เป็นรายได้อีกชนิดหนึ่งที่ผมได้จากงัวครับ พอได้ซื้ออาหารให้งัวกินครับ กะเดือนที่แล้วกะพี่น้องมาขอแบ่งขี้งัวไปใช้ ตกเดือนหนึ่งกะ 10,000 กว่าบาทครับ เฉพาะขายขี้ครับ อยู่นี่ เฉพาะขี้งัว ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่กะสอบหนึ่งกะประมาณสัก 20 กว่าโลครับ 20 ถึง 25 โลพุ้นล่ะครับ สอบหนึ่ง ผมขายสามสอบ 100 ครับ สอบละ 35 บาท แต่นี่ก็บ่พอใช้ครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งวัตถุดิบที่พี่น้องอาจจะมองข้าม เป็นรายได้ชนิดหนึ่งที่สร้างให้พี่ให้น้อง เป็นอาทิตย์ หรือว่าเป็นวัน ก็แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดได้เนาะครับ เว้าถึงว่าเพื่อลดรายจ่ายการใช้ชีวิตของเฮา หรือว่าการผลัดภาระในการเลี้ยงงัว เฮาต้องเลี้ยงงัวให้มีคุณภาพ เลี้ยงงัวให้มีรายได้ บ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงงัวและเป็นทาสงัวครับ เลี้ยงงัวมีแต่จน บ่แม่นครับ เฮาต้องเลี้ยงงัว ต้องมีรายได้จากงัวครับ แม้ว่าเฮาบ่ได้ทันได้ขายโตเพิ่น เฮาก็ขายขี้นี่ครับ ก็อยู่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องก็ว่าผมเลี้ยงงัวหลาย แม่นแล้วครับ ขายได้หลาย บ่ว่าแต่เฮาเลี้ยงงัวหลายครับ เฮาเลี้ยงงัวตัวหนึ่งสองตัว คันเฮาเอาออกมาตาก เอาขี้เพิ่นออกมาตาก เฮาฮ่ายกระสอบขายก็ได้ขายคือกันครับพี่น้อง เฮาก็อย่าไปขายเทื่อเดียวติล่ะครับ อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง 2 เดือน เฮาก็ได้ขายครับ 100 หนึ่ง 200 ก็มีคนซื้อครับ ขอให้แค่เฮาขาย มื้อนี้กะพอดีเห็นขี้งัวตากอยู่นี่ครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเว้าสู่กันฟังครับ เป็นหยังคือตากขี้ไว้นี่ เป็นหยังคือบ่เอาไปใส่แนวอื่นครับ ใส่เบิดล่ะครับ ต้นไม้ต้นไร่อยู่นี่ ใส่ตามวงรอบครับ เดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าขี้ที่เหลือกะแบ่งขายให้พี่ให้น้องครับ ผู้เพิ่นมาซื้อนำครับ เพราะว่าอยู่นี่กะ คันแม่นนี่ ตีเป็นขี้งัวเกรดคุณภาพครับ เกรด A แทบจะบ่มีแกลบมีฟางผสมครับ เป็นขี้แห้งๆ ล้วนๆ เลยครับพี่น้อง คันว่าอันนี้ก็เป็นว่าขี้งัวขุนก็บ่แม่นครับ เพราะว่าผมเลี้ยงหญ้าเลี้ยงฟางธรรมชาติครับ อาหารก็บ่ค่อยมี อาหารให้กินมื้อละโตหนึ่งอะ ตกโตมื้อละโลครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผม ผมกะจักสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ไสครับ ก็เลยย่างผ่านมาเห็นขี้งัว ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ครับ มื้อนี้กะเอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับผม ครับ สวัสดีครับ